Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม Mobile Legends เติมถูกเติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรี และสะสมส่วนลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีช่องทางการชำระที่หลากหลาย และช่องทางชำระใหม่อย่าง S Pay Later ต้องที่นี่ที่เดียว Richman Shop เท่านั้น อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ ในแบบนี้ผมจะเล่นเป็น Brody นะครับสาย burst damage นะ
We are just vessels for the non-stopping tide.
เคย เห็นคลิปผมทำ Brody สายคีมาแล้วนะ นี่ผมจะเล่น Brody สายเจาะนะครับ ซึ่งเป็นสายที่เขานิยมเล่นกันอยู่แล้ว
Are who we are.
อืม ตีไป
Enemy not taking
ตีไป ตีไป
Enemy not taking purple.
ทีแรกเนี่ยผมจะออกเป็นดาบฉะเลยนะครับ
Only happiness could last.
อืม ดาบฉะก่อนนะครับ ตอนแรกว่าจะออกเป็นดาบวิเศษ เพื่อกันกูซิออน แต่ดูทรงแล้วนะครับ น่าจะไม่รอด เก็บฟิกไว้หนีกูซิออนตัวเดียว
I'm here to stay.
เจ็บมากบาดังเนี่ย คือเป็นตัวที่แบบผมไม่ชอบเลยนะ แล้วถ้าเลี้ยงแครี่แบบนี้คือ แครี่เกิดอะ
Oblivion doesn't
กลับก่อนนะครับ เป็นช่วงที่เรากลับได้ ข้างล่างโนเนียกันหนักเลย วาเลียเกือบตาย บาดังวิ่งจากบนลงไปล่าง ฮานาบิเงินหนึ่งพันหนึ่ง อ๋อ นำเราเพราะว่าเมื่อกี้เขาได้คีปนะครับ ตอนที่เรากลับบ้าน นี่ลาดปูเลย เงินเท่ากันยัง ใกล้เคียงครับ เขาน่าจะได้ตีป้อมไปด้วยนะ เงินก็เลยนำ
To forget is to forgive.
เต่าเกิดแล้ว ฮานาบิเวลสี่ เราพลาดคีปไปตัวหนึ่งเมื่อกี้
No one outruns their fate. No one does.
<laughs> แบนชูกับซันทุกตานะ <laughs> ฝั่งเราจะกด stream ในคอมได้ครับ เต่านูเนียแล้วครับ ตอนนี้อาคายเวลสองลาปูเวลสี่โอ้โห ฟังโก้ยังไม่เวลสี่ เหมือนเราจะเสียเปรียบนะ ข้างล่าง เราก็รักษาตัวให้ดีครับ เดี๋ยวผู้ตายซะก่อนตอนนี้
Ah, the long night.
เออโอ้ยไม่ได้นะ นี่แน่จ้วง จ้วง จ้วง จ้วงตาย โอ้โห ไม่ตายครับ ยังเบาไปอ่ะ ต้องเพิ่มระยะเลยครับ จังหวะนี้ เอา damage เพิ่ม
This void
ฮานาบิกลับบ้านไปแล้วครับ
consumes me.
ตีป้อมได้ โหประดังมาอีก
Memories are
เมื่อกี้เราน่าจะยิงอีกนิดนึงนะ
who
แต่ผมว่าเมื่อกี้เขาน่าจะตายแล้วนะ คือเขาน่าจะมี skill หนึ่งอะแหละ เลยรอดไปได้นะ มาดังมา หลบ
Oblivion doesn't grant you peace.
ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ข้างล่างเละแล้ว ตัวละครฝั่งเขาคือน่ากลัวมากนะ offlane เราดันเป็นฟังโก้นะครับ roam สองคนครับแมตช์นี้
No one outruns their fate.
เราจะเอา damage ตอนท้ายเกมจากไหนนี่ <laughs> เราเอา damage จากไหน ยา
We are just vessels for the non-stopping time.
เราต้องติ๋มไว้ก่อนตอนนี้ติ๋มอยู่นะครับ ติ๋มแบบมีชั้นเชิง
To forget is to forgive.
เงินฝั่งเขาน่าจะนำปะ
We're behind in gold.
นำไปพันเจ็ด
Launch attack!
ยิงแรงจังอะฮานาบิ ชิงแรงจังอะ
To stay.
โหนิดเดียวเอง ตาย สวย ได้สองตัวเลย ได้สองตัว สองตัว <laughs> สองตัวนะครับ ใจเย็น ใจเย็น วาเลีย ไม่ถึง กูซีออนก็อยู่ โอ้ยผมกลับดีกว่ามั้ง แต่นี้มันเถื่อนนะ อยู่ไม่ได้จริง สองศูนย์ครับ ตอนนี้เงินเรา โอ้ยังโดนนำอยู่นะ แต่ว่าเราเริ่มตามขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว เราเริ่มตีฮาราบิแรงแล้วนะครับ
If only
โบดี้ แต่จริงๆผมชอบสายคีมากกว่านะ เพราะว่าหนึ่งเลยมันตีเร็ว แล้วก็ดูดเลือดได้เลยตั้งแต่แรกๆนะครับ ไม่ใส่ดูดเลือดได้เลย ตาย ขอบคุณครับอะใครอะใคร เดี๋ยวผมจะออกรองเท้า นะครับ ต้านทาน ซี ซี นะครับ
I'm here
ข้างล่างโนเนียอีกแล้ว
to stay.
บาดังเดินขึ้นมากันป้อม โอเค โอเค มาแล้ว
To forget is to forgive.
สวัสดีครับบาดัง นี่ไง นี่แน่ นี่แน่ ยิ่งเราเก็บ stack นะครับ ตีมัน
Oblivion doesn't grant you peace.
เยอะขึ้นนะ ครับ ตัวเราก็จะยิ่งตีแรงขึ้นนะครับ ตายกูซีออน คลิปกลางก่อนแล้วกันนะ เยอะดี
Memories are who we are.
ป้อมบนน่าจะแตกนะครับ
Our turret has been destroyed.
<coughs> เดี๋ยวจอบหลอยปู
This void consumes me.
ตึ๊บ ขอบคุณครับ ต่อไปจะเป็น ออกดาบสะเก็ดดาว
We are just vessels for the non-stopping time.
มฤตยูนะครับ ดาบเกาะ ฟังโก้เจอลาปูจริงๆตัวไม่ไหวหรอกนะฟังโก้ไปยืนเลนสู้กับลาปู
If only happiness could last.
แต่จริงๆ ฟังโก้อยู่เลนนั้นไม่ต้องออกของโลมก็ได้นะ
Initiate retreat. Our turret is under attack. Ally has been slain.
หนักเลยแบบนี้
Ah, the long
แย่ทุกเลน ถ้าผมทิ้งเลนบนไปป้อมก็แตกนะครับ ผมลงไป ไม่ได้นะตอนเนี้ย
An enemy has been slain.
No one
โอเค
outruns their fate.
ถือว่าเรา อยู่เนี่ยดีละ
No one does.
ข้างล่างเขาสู้กันได้
Our turret is under attack.
ฮาราบิไปโซนเต่านะครับ เข้าเลนกลาง น่าจะรอเอาเต่า
Ally has been slain. An ally has been slain. Our turret has been destroyed. Initiate retreat.
ไม่อยากโผล่นะ โดนบาดังเก็บนะครับ
Is to forgive.
Our turret is under attack.
ตอนนี้เงิน อือหือ ฝั่งเขานำ
Void
ไปไกลเลยนะครับ
consumes me.
อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ เล่นโบดี้ทีไรนี่เรายืนเลนได้นะทีมแพ้ทุกทีเลยฮะ <laughs> แปลกมากนะครับ แค่โบดี้ตัวเดียวเลย สวยฟังโก้ดึง
Launch attack!
เอาหลอดเหรอ
Gather at the Lord!
ไปดูสิ ไม่น่าจะใช่นะ เพราะว่าถ้าเอาหลอดฮาราบิต้องช่วยตี ฟาร์มอยู่เลนบน เจอฮาราบิเจอบาดัง
I'm here.
เจอวาเลีย แล้วก็กูซิออนอยู่ข้างบน บาดังโดนดึง ตีไป ตาย ตายสอง ตาย เหลือลาปู ชิบหายแล้วแชท หนี หนีสิครับ โอ้โห มี flicker อื้อหือ flicker ย่ำกระหม่อมผมเลย
Alone.
จริงผมเป็น เป็นคนที่เกลียดลาปูมากเลยนะ ลาปูมันเวอร์เกิน
We
Ally has been slain.
who we are.
Your team destroyed a turret.
โอ้โห ช้างเอ๋อ ออกไอเทมตีเร็วนะครับ ถ้าออก damage หรือออกดาบฉานนี่น่าจะโหดกว่านี้นะ ตาย มา ลาปู มาดิ มา มา ทีนึง
Feel what I
ตาย ลาปูเหรอ ไม่ใช่ อันนี้บาดัง ทีเดียว ตาย เฮ้ยกูซิออน หืมหลบทันไปขอบค่าได้ ต่อ สวยหมด กูหูพาตะลุย
We are just vessels for the non-stopping.
ชิ้นสุดท้ายนี่ผมต้องเอาออกของเอ่อสู้ฮานาบิกับราปูนะครับ เราออก damage ไม่ได้นะ ผมจะออกเป็นเอ่อ วายุพิภพนะครับ
No one
แป๊บนึงนะ
outruns their
เดี๋ยวเกือบไม่ได้โอ้โหเมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้ผมไม่ได้ตีหลอดนะเวลเอ่อวาเลียได้แน่นอนครับถอยก่อนดีกว่า ราปูแปลงร่างนี่มัน บ้าคลั่งนะครับ stack หกสิบห้านะครับสำหรับดาบฉะ
If only happiness could last.
พยายามเลี่ยงลาปูนะครับจริงๆอยากเก็บ flicker ไว้เอาไว้แบบโยกหลบพวกลาปูอะไรอย่างเงี้ยลาปูกูซิออน ที่เอาผมถึงตายอะไรอย่างเงี้ย บาดังเรายังใช้ท่าสองหลบได้ สี่สิบวิ
Oblivion grant you peace.
ตาย บาดังเข้าหลัง อืมหนึ่งที
We are just vessels for the non-stopping time.
เรียบร้อยเขาเอาผมก่อน เอ้ยไม่โดดข้ามกำแพงไปแล้วผมไปแล้ว ผมหนีผมจวด แล้วฟังโก้ทำไมไม่มาช่วยเพื่อนอ่ะ <laughs> โอ้โห ผมก็ลืมดูเลย ให้ดูเงินตอนนี้สิเรานำอยู่พันหนึ่งครับ
No one
ตีโต้กลับมา ได้
outruns their fate. No one does.
ลาปู โอเคไม่มีลาปูผมไม่กลัวใครแล้วมา มา มาฮานาบิก็ได้นะครับตอนนี้เรามีแล้ววายุพิภพ
To forget
บาดังออกของแท้งไม่น่ากลัว
is to forgive.
ฮานาบิจ๋า บาดังจ๋า
To feel what I feel.
สวยจบได้เลยปะดันจบเลย คลิปตัวเดียว บาดังมาแล้ว ตีป้อมผมไม่สนผมไม่สน ผมไม่สนผมไม่สนผมชอบดาว คลิปไม่เข้าคลิปไม่เข้าป้อมคลิปไม่เข้าป้อมคลิปไม่เข้าป้อม ตีคลิปก่อน สวยจบครับ มาแบบสวยๆสำหรับ Brody สายเจาะเกาะครับ อันนี้ได้ เอ็ม วี พี ครับค่าไป สิบสามตายหนึ่งอาทิตย์สี่ คะแนน สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับทำ damage ไป ห้าหมื่น ครับ โอ้ผมกับเพื่อนนี่คนละ ห้าหมื่น เลย สายขอบ คนละ สิบสาม ตัว น่ากลัวตัวเดียวเลยคือลาปูนะ <laughs> ตัวอื่นเฉยๆ ไม่ค่อยน่ากลัว